おしゃれな方がたくさんいて少し緊張した。
日本の全国の皆さんに会いに行けた新人ですが、
立つことができてとっても嬉
しい。リリースされるジャパンデビューアルバム
が痛むように Love Sick を表現する。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Lisa พ่อบาบินฟาดมาก พ่อบาบินจะไม่ทนครั้งนี้พ่อฟาดถึงแอนตี้ทั้งหลาย แอนตี้มาฟังด่วนถ้าไม่อยากโดนมาฟังกันก่อนที่จะคอมเมนต์อะไร มาฟังกันให้ดีพ่อบาบินได้กล่าวว่าถึงผู้ติดตามของผมและผู้ใช้ IG ที่คอมเมนต์ในโพสต์ช่วงหลังมานี้ ผมสังเกตเห็นว่ามีคอมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง สบประมาทการเหยียดและการเหยียดชาติพันธุ์ของบางคนต่อโพสต์ของผม และผู้ติดตามบางคนก็คอมเมนต์ใน IG โดยไม่ให้เกียรติและเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ข้อความเหล่านั้นไม่ใช่แค่สื่อถึงผม แต่มีข้อความที่สื่อถึงผู้คนที่ผมให้ความเคารพชื่นชมสนิทสนม และเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวบุลการี IG ของผมเป็นสถานที่ที่ผมใช้ในการแบ่งปันค้นหาเฉลิมฉลอง และพูดคุยในเรื่องต่างๆ แต่จะมีคนทำพฤติกรรมการปั่นหัว สบประมาทและแสดงความเกลียดชังสำหรับ 0.01% ที่ยังทำพฤติกรรมแบบนี้อยู่ ผมต้องการแจ้งให้ทราบว่า คุณจะถูกบล็อกจาก IG ของผมและแอคของคุณจะถูกส่งรายงานให้กับ Meta ซึ่งอาจตัดสินใจบล็อกคุณตลอดกาลจากหลายๆ แพลตฟอร์มของพวกเขา ในกรณีที่มีการสบประมาทหรือเหยียดชาติพันธุ์ ซึ่งเข้าข่ายอาชญากรรมผมจะรายงานเคสนี้ให้กับตำรวจไซเบอร์ ส่วนผู้ติดตามอีก 99.99% ที่มีจริยธรรมรู้จักให้เกียรติผู้อื่น และมีความซื่อสัตย์ที่สนับสนุนจุดยืนของผมในครั้งนี้ ผมขอขอบคุณทุกท่าน นี่เป็นข้อความของพ่อเจซีบาบินที่ระบายออกมา และก็ขอบคุณผู้แปลข้อความแอคิลีโฮมด้วย ผู้ที่คุกคามเจซีบาบินจะส่งให้เมตาบล็อกสำหรับผู้ที่เหยียดจะส่งให้ตำรวจไซเบอร์ ครั้งนี้พ่อเจซีจริงจังแล้วนะ พวกที่คอมเมนต์แย่ๆ หลังจากนี้เจอกันกับตำรวจไซเบอร์ ชอบเหยียดนักนะ หลังจากนี้เจอกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ